ครับ อ้าวไม่ดีครับจังหวะนี้เมเร่เมเร่พลิกมาได้ครับแล้วก็หลุดเข้ามา ธงชัยยกจังหวะนี้แล้วยิงจังหวะนี้เป็นประตูครับโอ้โห แม่เมเร่ครับยกขึ้นมาครับธงชัยลัดชัยครับ โอ้ยกขึ้นมาแล้วเหนียวลูกนี้ครับเต็มข้อครับ
ครับเมเร่เนี่ยยกขึ้นมาครับมาผ่านกองหลังไปธงชัยครับยกขึ้นมาก่อนครับแล้วครับนี่ครับ โอ้โหเท้าขวาครับคุณผู้ชม
ไม่ดีครับ แล้วก็เปิดเข้ามาแถวสองแล้วก็ยิงจังหวะนี้เป็นประตูครับ โอ้โห หมายเลขเก้าครับ ณรงค์ศักดิ์มงคล นิรันดร์ครับ โอ้โหสกัดไม่ดีครับกองหลัง
หลังนี่ผิดพลาดนะครับดูครับ ซันเดย์นี่เปลี่ยนเข้ามาครับแล้วก็จบที่หมายเลขเก้าครับณรงค์ศักดิ์นี่หน้าสุทธิพงศ์ครับดูครับง้างลูกนี้ครับโอ้โหเต็มเต็มครับแล้วบอลนี่ นี่ครับเสา มาเหลี่ยมไม่ในครับ
กองเชียร์เนี่ยลุกฮือเลยครับ ดูครับใช้ความแข็งแกร่งครับ สุทธิพงศ์ โอ้โหเกือบไปครับ เกือบได้ประตูที่สอง ได้ทุ่มครับณรงค์ศักดิ์ มูลศิวะ